สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบ ปมปัญหาคาใจของศัตรูนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะสลัดออกจากจิตใจของเขาออกจากชีวิตของเขาได้นะมันเป็นปม แล้วปมตรงนี้แหละจะเป็นการที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยไปสร้างปัญหาไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะอย่างเช่นการนินทาคนอื่นการแซะคนอื่นการเห็นชีวิตของคนอื่นนะดีกว่าตัวเองไม่ได้มันก็จะเป็นปมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปมอะไรสลัดไม่หลุดเลยนะจะเริ่มต้นขึ้นปีใหม่แล้ว นะแต่ทำไมถึง ไม่รู้จักปล่อยวางนะคะไม่รู้จักคือเหมือนกับว่า มองว่าชีวิตของคนอื่นเนี่ยได้ดีหรือว่ายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคุณและพลังงานของศัตรู เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกรแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ลิบาราศีตุลธาตุลม วีโกราศีกันธาตุดิน เจมินาราศีมิถุนธาตุลม เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำแคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมีสาม ยี่สิบหก สิบเก้า สิบห้า เจ็ด สี่ หก แล้วก็สองนะคะก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า ศัตรูของคุณเนี่ย เขาไม่ชอบอะไรนะคะเขาอิจฉาอะไรในตัวของคุณ คุณมีความโดดเด่นยังไงนะคะทำไมถึงต้องมาอิจฉาทำไมถึงไม่ชอบคุณทำไมถึงมาระรานคุณก่อกวนคุณพลังงานของคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ เขาชอบ นะเขาชอบแซะนะถ้าเป็นการแจกใบแดงเนี่ยเป็นการชอบแซะนะชอบกวนชอบตัดสินคุณนะชอบคิดว่าคุณนะไม่เก่งเหมือนเขาหรอกไม่ดีเหมือนเขาหรอกไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขาหรอกนะชอบจับผิดนะคะศัตรูคนนี้ชอบจับผิด นะคะแล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยน่าที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลหรือว่าคุณเป็นคนดีมากๆนะคุณเป็นคนที่ไม่โกรธไม่ถือโทษโกรธใครนะคะใครจะแซะใครจะแหย่ใครจะก่อกวนใครจะสร้างความปั่นป่วนนะคุณไม่สนน่ะนะถ้าคุณทำถูกนะคะทำถูกกติกาหรือว่าทำอะไรที่มันถูกต้องศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้ พลังงานของศัตรูเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จนะ นะประมาณที่แบบจะพยายามที่จะมาลดลดคุณค่าในตัวของคุณนะคะแต่ก็คุณก็ประสบความสำเร็จคุณยิ่งไขว่คว้า คุณยิ่งเหมือนกับมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ มีแต่คนที่เข้าหาคุณ มีแต่คนที่เหมือนกับว่าสนับสนุนคุณนะ ส่วนคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาจะได้การถูกตักเตือนนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ยอมให้คุณนะถูกกลั่นแกล้งแน่นอนนะ หากใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนเหล่านั้นเหมือนจะได้รับบทลงโทษนะ หรือว่าคุณอาจจะรู้ด้วยก็ได้นะว่าคนที่เขามากลั่นแกล้งคุณมาทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นในเรื่องของการทดสอบจิตใจได้ด้วยเช่นกัน พลังงานของคุณนะมีความรู้สึกเหมือนกับคือเสียอกเสียใจกับเหตุการณ์สถานการณ์นะคะ เรื่องราวที่ผ่านมา กับศัตรูหรือว่าคนที่เคยทำร้ายคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสัมพันธ์เพื่อนนะ หรือว่าธุรกิจการงานต่างๆ คุณยังรู้สึกเจ็บปวด ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจที่จะได้เจอคนที่ดี เจอโอกาสที่ดี เจอเพื่อน เจอสังคมที่ดีนะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เรียกว่ามีแต่คนรักคุณน่ะ มีแต่คนเหมือนกับชื่นชม ชื่นชอบคุณ หรือว่าคุณอาจจะมีคู่รักที่ดี มีสังคมที่ดีนะ แต่ศัตรูคนเนี้ยนะ อิจฉาคุณไง พลังงานของคุณเหมือนได้รับความเจ็บปวด ได้รับความเสียใจนะ ได้เหมือนกับว่าถูกใครบางคนที่ทำร้ายคุณในด้านของจิตใจอะนะ คือกลั่นแกล้งนะ พยายามที่จะลดคุณค่าในตัวของคุณ เพราะว่าเหมือนเห็นคุณประสบความสำเร็จนะ แต่เชื่อว่าความดีของคุณ คุณงามความดีของคุณเนี่ยจะช่วยนะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับสามารถที่จะเข้มแข็ง มีจิตใจเข้มแข็งได้นะ ตัวของคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงาม ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จักรวาลนะ พลังงานคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามากๆ ฉะนั้นสิ่งที่ศัตรูเหมือนกับว่าพยายามที่จะลิดรอนอำนาจบารมีของคุณวาสนาของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนเขาทำแบบคุณไม่ได้ไง เขาก็เป็นคนดีแบบคุณไม่ได้ เขาทำดีแบบคุณไม่ได้ เขาไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยชี้แนะแนวทาง เขาไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเขานะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับชอบแย่งชิงอะนะ แย่งชิงความสุข แย่งชิงความสำเร็จของคนอื่นนะคะ ไม่ต้องการให้คนอื่นมีความสุขมากกว่าตัวเองนะ พลังงานเหมือนรักสามเศร้านะคะ เหมือน เหมือนพลังงานของคนที่เหมือนขี้อิจฉานะคะ เป็น เป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับ แอล จี บี ที คิว อารมณ์นี้นะคะ เป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับหมั่นไส้อิจฉาเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จกว่าไม่ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนไม่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนะคะ ตัวของคุณจึงมักที่จะถูกกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ กลั่นแกล้ง หรือว่าทำลาย หรือว่าคือมองคุณเป็นคู่แข่ง มองคุณเป็นศัตรู มอง มองคุณเหมือนกับ คือพยายามที่จะหาโอกาสที่จะทำร้ายคุณอะนะคะ อย่าไปสนใจเลย เพราะยังไงซะคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล พลังงานของบารมีครูบาอาจารย์ คอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่แล้วนะคะ ส่วนศัตรูเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กลุ่มคนเหล่านี้นะศัตรูที่ เหมือนมีปมในใจมีปัญหาในใจนะคะทำไมทำไม เขาถึงแบบมาเกลียดคุณไม่ชอบคุณอิจฉาคุณนะกลุ่มคนเหล่านี้เขามีปมอะไรที่แบบเขาสลัดไม่หลุดเลยนะมันเป็นปัญหาส่วนตัวมันเป็นเรื่องราวส่วนตัวมันเป็นปัญหาที่แบบคือจะต้องหาเรื่องหาราวคนอื่นเขานะคะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาหรือว่านินทาหรือว่าแซะหรือว่าแหย่ข่มนะคะก็คิดว่าตัวเองอ่ะจะมีชีวิตที่ดีกว่าเหนือกว่าประสบความสำเร็จกว่านะคะ ถ้าคนที่มีชีวิตที่ดีกว่าประสบความสำเร็จกว่านะคะเขาจะไม่มาใส่ใจหรือว่าไม่มาแซะไม่มาแหย่ชีวิตคุณน่ะแสดงว่าชีวิตของคุณดีกว่าเขาเหนือกว่าเขาเขาเลยมานะกลั่นแกล้งคุณ นะใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่ามาข่มคุณ นะมา gaslighting คุณมาทำให้คุณเหมือนกับรู้สึกแย่อารมณ์นี้ นะคะคุณจงภูมิใจเถอะที่มีคนมาแซะมาแหย่มาก่อกวนนะคะเรามาดูปม ปมในใจของศัตรูไม่มีใครจะช่วยเหลือเขาได้นอกจากตัวเขาเองที่จะพัฒนาตัวเขาเองนะคะให้หลุดพ้นจากความทุกข์เรามาดูปมของเขากันดีกว่า และอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ปมที่อยู่ภายในใจของศัตรูนะคะ The High Priestess นะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ทำตัวลึกลับไม่เปิดเผย นะคะปิดบังอารมณ์ความรู้สึกนะอารมณ์สองขั้วสองบุคลิก นะคะถ้าแบบว่าอยู่กับอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมเนี่ยก็จะทำตัวเลิศเลิศเชิดเชิดนะเหมือนฉันรวยอะไรเงี้ยนะเหมือนฉันรวยมากรวยและสวยมากรวยและเก่งมากนะคะแสดงออกด้านดีให้คนอื่นได้เห็น นะแต่ด้านไม่ดีก็คือแบบเอออาจจะเอาไว้ทำกับคนอื่นนะแบบไม่เปิดเผยเนี่ยมันเป็นพลังงานของศัตรูของคุณที่มีปมบางสิ่งบางอย่างความเจ็บปวดความทุกข์ความทรมานความเสียใจเป็นพลังงานของคนที่มีรักซ้อนก็ได้นะนะความรักไม่เปิดเผยทำอะไรที่ไม่เปิดเผยแอบมีลับลมคมในนะคะเออหรือว่าแอบเล่นของนะหรือว่าโดนของเข้าตัวเองนะคือเป็นคนทำผิดอ่ะเป็นคนที่ไม่ใสไม่สะอาดนะทำธุรกิจการงานที่ไม่ใสไม่สะอาด นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนถ้าแบบเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็น คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน นะคะไม่เปิดเผยตัวเองเนี่ยเป็นเป็นกิ๊กชาวบ้านเขานะเป็นเมียน้อยนะมีมีป๋ามีเสี่ยเลี้ยงแล้วก็เก็บกด นะคะทำตัวเหมือนเลิศนะทำตัวเหมือนมีเงินมีทอง นะทำตัวเหมือนกับว่าเก่งฉลาดแต่ที่ไหนได้ชีวิตไม่ได้มีความสุขนะเออสังคมเพื่อนเนี่ยนะคะจอมปลอมทั้งนั้นเลย นะมีการไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะสังคมจอมปลอมสังคมที่เหมือนกับเออแต่งตัวดีหรูหรานะคะสนุกสนานร่าเริงแต่ดูไม่มีอนาคตนะชีวิตนะหม่นหมองชีวิตไม่มีอนาคต นะก็ต้องเหมือนกับว่าคือทำตัวเหมือน เหมือนมองหาความสุขนะคะรอบๆตัวมองหาการมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองมันคือปมนะปมที่เหมือนกับว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขชีวิตครอบครัวไม่สมหวังนะคะแล้วก็จัดการบริหารชีวิตของตัวเองไม่ดีนะไม่ไม่รู้จักวางแผนชีวิตอนาคตก็คือเหมือนกับว่าหนักแล้วก็เหนื่อยนะเหนื่อยกับการที่แบบกว่าจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็น เป็นคนดีทันอะนะคะคือเหมือนกับว่าคือ น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนั่นแหละนะคะเออมีเป็นเด็ก เด็กป๋าเด็กเสี่ยอะไรเงี้ยหรือว่านะคะมีปัญหามีปมบางสิ่งบางอย่าง นะคะเออเป็นไบโพล่าเป็นกลุ่มคนที่มีอารมณ์สองขั้วสองบุคลิกนะไบโพล่าแล้วก็คิดว่าตัวเองเลิศนะตัวเองเก่งตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเขาแต่ที่ไหนได้นะคะชีวิตเหมือนกับว่าลำบากนะคือโหยหาความรักตลอดเลยนะเด็กป๋าเด็กเสี่ยที่ไหนเนี่ยนะ และนะปมปมของศัตรูของคุณ ซึ่งเขาเนี่ย เหมือนกับมีความคิดมีความอ่านทัศนคติที่เหมือนเวลาที่อยู่ในโซเชียลนะคะก็จะสร้างภาพภาพลักษณ์ที่ดูดี นะสร้างภาพที่เหมือนกับว่าเออเป็นคนดีเป็นคนขยันเป็นคนทำมาหากินนะเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่รักความถูกต้องนะรักความยุติธรรมอะไรเงี้ยแต่มีพลังงานของความ The Emperor Ego นะชอบควบคุมคนอื่นนะชอบ gaslighting คนอื่นชอบทำให้เหมือนกับว่าคนอื่นอยู่ใต้อำนาจนะชอบเหนือกว่าคนอื่นอ่ะอยากเหมือนทำตัวรวยทำตัวเด่นทำตัวดีนะทำตัวประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยนะทั้งๆที่ไม่ไม่มีเลยความสำเร็จไม่มีเลยความเป็นผู้นำก็ไม่มีเลย นะคะคือต้องต้องเหมือนกับว่าปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมีลับลมคมในใช้ชีวิตที่เหมือนเรียกว่าปกปิดนะปกปิดความรู้สึก นะต่อหน้าก็อาจจะทำเหมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อหน้าก็เหมือนกับมีหน้าที่การงานดีนะบางคนท่านเนี่ย นะมีพลังงานของความ The Emperor นะชอบควบคุมคนอื่นชอบตัดสินคนอื่นชอบใช้อำนาจข่มขู่คนอื่นนะก็คิดว่าตัวเองเก่งนะก็คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายเหนือความถูกต้องนะคะเออไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษอ่ะนะคะ ก็นะเป็นพลังงานของคนที่มีปมนะชอบ ชอบเอาชนะคนอื่นนะชอบใช้ ในเรื่องของโซเชียลนะ ชอบพิมพ์ชอบแชทนะคะพิมพ์เหมือนกับไปลดค่าของคนอื่นไปบั่นทอนจิตใจของคนอื่นนะไปมองว่าอาชีพการงานของคนอื่นเนี่ยไม่ดีเท่าตัวเองนะไม่รวยเท่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จเท่าตัวเองนะคะจริงๆแล้วเป็นคนที่มีปมเป็นคนโหยหาความรักเป็นคนที่อยากจะได้รับการชื่นชมชื่นชอบจากคนอื่นไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแต่พอเหมือนกับว่ามาเห็นคุณประสบความสำเร็จเห็นไหมเกิดอะไรเกิดการอยากจะแข่งขันชิงดีชิงเด่นนะอยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะมีความสุขอยากจะมีอะไรที่มันมั่นคงเหมือนกับคุณนะแต่ทำไม่ได้ นะคะเออมันเป็นมันเป็นในเรื่องของการที่แบบ การที่ไปข่มคนอื่นเนี่ยมันคือทางออกที่ดีที่สุด มันเป็นอะไรที่มันเหมือนเกิดผลเร็วอะถ้าแบบไปทำให้คุณโกรธ ไปทำให้คุณโมโห ไปทำให้คุณเหมือนกับว่าคือไม่มีกระจิตกระใจทำมาหากินเนี่ยนะคะ คือเขาจะมีความสุขมากเลยกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ เป็นพลังงานของศัตรูที่มาในรูปแบบของโซเชียล นะคะ เออ พวกมีปม พวกที่แบบไม่ประสบความสำเร็จ ทำตัวเลิศนะ ทำตัวเหมือนเป็นคุณหญิงคุณนาย ใช้ชีวิตแบบหรูหราฟู่ฟ้านะคะ เออ กลางวันนอน กลางคืนออกไปนะคะ ล่อนเล่พเนจรออกไปหากินนะ เป็นผีเสื้อกลางคืนนะ เป็นพลังงานของ The Empress นะคะ เป็นพลังงานของการที่ เออ เป็นกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยเห็นไหม ปกปิดนะคะ เออ ประมาณที่เหมือนกับไปเที่ยวกลางคืนเนี่ย ไปดิ้งไปดื่มกับเพื่อนนะ กลับมาก็ตีสองตีสามนะ นอนตื่นประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายนะคะ แล้วก็มาหาเรื่องคนอื่นเขาเข้าไหนเข้าเฟซซิ เข้าโซเชียลซิ เข้า YouTube ซิ นะ มาฟังว่าคนอื่นเขาทำอาชีพเดียวกันเนี่ยกับเราเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากแค่ไหน มาส่อง มาสืบ มาฟัง มาดูนะคะ แล้วก็ไป gaslighting เขา ไปข่มขู่คนอื่นเขานะคะ จริงๆแล้วตัวเองเนี่ย เหมือน เหมือนคิดว่าตัวเองเหนือกว่าไง ตัวเองเก่งกว่านะ เป็นกลุ่มคนที่แบบ เออ เป็น ถ้าแบบว่าเป็น เป็นหมอดูที่มีมาในรูปแบบของการที่ เป็นกิ๊กชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย นะคะ เออ คุณก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะ ว่านะคะ คุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะ แต่คุณมาสอนคุณธรรมกับคนอื่นเนี่ยนะคะ คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอนะคะ บางคนบางท่านเนี่ย คือหน้าไพ่ออกมานะ หน้าไพ่ออกมาว่าเหมือน เหมือนเลิศนะ เหมือนดี เหมือนเป็นครูบาอาจารย์นะ แต่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ที่เป็น third party รักสามเศร้านะ คุณมาสอนนะ มาสั่งมาสอนคนอื่นเนี่ย แล้วคุณก็มาเหมือนกับว่า อ่า มีนิสัยของความที่นะ เก็บกดนะ เก็บกดเรื่องตัวเอง ตัวเองทำบาปเองนะ แล้วก็มา มาแบ่งปันความรู้สึกนะ ความทุกข์ทรมานกับคนอื่นนะ มาข่มขู่ มาคิดว่าคนอื่นเก่งไม่เท่าตัวเองเงี้ย ไม่ได้นะ นะ คุณเป็น เออ คุณต้องเกรงกลัวในบาปนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะทุกคน พลังงานใครเนี่ย เหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์แต่ทำตัวแบบมีลับลมคมในในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยอะนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าไงนะ คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จกว่านะ คิดว่าตัวเองเหมือนกับว่าคือเอาอยู่นะคะ ใครก็ไม่สามารถที่จะมาพูดให้ฉันกลัวได้ ฉันไม่กลัวหรอกนะ บาปกรรมอะไรไม่มีตัวตน อารมณ์นี้เห็นไหม มันมีพลังงานของการทำงานหรือว่าทำตัวเหมือนมีลับลมคมในอะนะคะ ทำตัวเหมือนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกามอารมณ์นะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับในเรื่องของการผิดศีลธรรม ผิดศีลข้อสาม นะแล้วก็คิดว่าตัวเองเลิศ ตัวเองเก่งตัวเองฉลาด นะคะแล้วก็ไปข่มขู่ไปข่มเหงคนอื่นชาวบ้านชาวเมืองที่เขาเหมือนกับว่ามีอาชีพการงานที่แบบบริสุทธิ์ใจอ่ะช่วยเหลือนะเป็นครูบาอาจารย์ที่แท้จริงช่วยเหลือคนอื่นแต่คนนี้เขาใช้อาชีพครูบาอาจารย์ในการที่จะเหมือนกับ ทำให้คนอื่นกลัวนะคะแล้วก็ยิงจองหองพองขนนะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำดีช่วยเหลือคนอื่นนะคะให้คำแนะนำสั่งสอนคนอื่น นะคะใครเป็นใครมีความสัมพันธ์ที่เป็น third party รักสามเศร้ามีป๋ามีเสี่ยเลี้ยงยกมือนะคะเลิกซะนะเออเป็นครูบาอาจารย์ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่นที่แบบทำมาหากินได้อะ เออนะอย่าไปมีความสัมพันธ์แบบนี้เลยท้ายที่สุดแล้วมันมันไม่ยืนยงนะทุกคนมันไม่ยืนยาวนะคะบุญก็คือบุญบาปก็คือบาป นะบาปยังไงมันก็มามันมาทีหลังนะ นะมันไม่มันมาช้าแต่มันมาทีหลัง พลังงานของปมนะปมของศัตรูของคุณเนี่ยดูสิ มันมีเรื่องราวที่มันค้างคาอยู่ในใจแล้วจัดการไม่ได้นะ เขาจะเก่งเขาจะฉลาดเขาจะเป็นหมอดูเขาจะเป็นครูบาอาจารย์แต่รู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับคือ ไม่ได้รับอิสรภาพเหมือนเหมือนมีปมในอดีตอะคาใจในอดีตอยู่ว่าเนี่ยเขาเคยทำผิดมาเออเขาเคยที่เหมือนกับว่าอาจจะทำร้ายคนอื่นมาเคยพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนอื่นมาแล้วปัจจุบันเนี้ยนะคะชีวิตแม้จะมีทรัพย์สมบัติมีเงินทองนะมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่รู้สึกว่าเหมือนกับ มันมองหาความสุขที่แท้จริงในชีวิตไม่เจอ มองหาคู่รักคนรักที่แท้จริง ไม่เจอนะตอนนี้เวลาเนี้ยคือเหมือนกับอยู่ในสภาวะของคนที่แบบเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ จะมีเงินจะมีทองจะมีชื่อเสียงจะมีทรัพย์สมบัติ เหมือนกับเรียกว่า เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของการที่อยากจะได้รับความรักใหม่ นะคะหารักแท้ไม่มีหาคนที่จริงใจไม่ได้นะมันคือปมคาใจนะ คืออาจจะเลิกเลิกแล้วแหละเลิกกับพฤติกรรมที่ไปมีความสัมพันธ์รักซ้อนเลิกเป็นเด็กป๋าเด็กเสี่ยแล้วนะคะเลิกที่จะไปมีความสัมพันธ์ที่เป็น third party รักสามเศร้าแล้วกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยปมในอดีตอะความรู้สึกผิดอะนะคะมันอยู่ยังอยู่ในใจอยู่ นะก็ต้องไปเคลียร์ตัวเอง นะต้องยอมรับว่าตัวเองทำผิดอะไรมานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือจะไปทำให้คนอื่น นะ รู้สึกว่าอยากจะทำให้คนอื่นนะไม่มีความสุขเหมือนตัวเองไม่ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่อยากจะได้รับความรักอยากจะได้รับความใส่ใจนะแต่มองหาคนที่จริงใจไม่เจอ นะพลังงานของคนที่ขี้โมโหเกรี้ยวกราดดุดัน นะแล้วก็เหมือนกับว่าคือ ต่อหน้าเหมือนคนปกตินะแต่ภายในจิตใจเขาเนี่ยหม่นหมองมาก เหมือนกลุ่มพวกที่เหมือนกับว่าอยากได้อะไรแล้วต้องได้ นะพอไม่ได้ดั่งใจแล้วก็หาที่ระบาย หาที่ลงอะไรเงี้ยนะคะเป็นพลังงานคนที่ ไม่มีใครใครรัก คนหน้าตาอย่างฉันอารมณ์นี้เลย นะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบหาความรักที่จริงใจไม่มีหาเพื่อนหาสังคมที่ดีไม่มี ไม่มีใครซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจนะมีแต่คนหวังผลประโยชน์ มีแต่เพื่อนพากินพาเที่ยวพาดื่มมีแต่เพื่อนพาเข้า กลุ่มอบายมุข นะคะณตอนนี้เวลานี้นะศัตรูของคุณเนี่ยปม นะปมที่ทำให้เขารู้สึกว่า คือเขาอะเครียดกับการที่เหมือนกับ เขาเจออะไรบางอย่างหรือว่าเขาอยากได้อะไรบางอย่างแล้วเขาไม่ได้อะ มันไม่ทันใจเขาอะ มันถูกมันเหมือนถูกขัดขวางนะถูกขัดขวางในเรื่องของการงานถูกขัดขวางในเรื่องของโอกาสนะคะเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนจะมีสิ่งดีๆแต่ก็ยังไม่เห็นมีสักที เหมือนเป็นคนใจร้อนอะแต่เป็นคนดวงดีเป็นเป็นคนพื้นดวงดีเป็นคนได้รับโอกาสดีๆนะคะแต่ว่าเผอิญว่ามีกรรม กรรมบางอย่างมาลิดรอนมาบั่นทอนเขา กรรมผิดศีลข้อสาม นะคะ กรรมที่แบบทำร้ายคนอื่นนะกรรมมาจากวาจาคำพูด นะคะเจ้ากรรมนายเวรสาปแช่งนะกรรมเหมือนเหมือนเป็นโรคที่ โรคเครียดอะโรคภาวะซึมเศร้า โรคเหมือนกับว่าเอ่อไบโพล่าอะไรเงี้ย นะคะประมาณนี้เลยคือเหมือนกับอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจ นะคะพอเหมือนสูญเสียไปไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเครียดเลยนะ กดดันตัวเองนะกดดันชีวิตตัวเองกดดัน เออปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะแต่ก็มีโอกาสอยู่นะคะโอกาสประสบความสำเร็จเขามีอยู่ นะฉะนั้นพลังงานของคนที่มีปมตรงเนี้ยไพ่อยากจะบอกอะไร เขาจะไม่ค่อยสนใจใครเขาจะไม่เห็นอกเห็นใจใครเขาจะไม่เชื่อใจใครไม่วางไม่ไว้วางใจใครเขาจะยึดติดอยู่แต่กับอดีตอะไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ยอมเหมือนกับว่าให้อภัยตัวเองกับความผิดของตัวเองนะแล้วก็ The Judgment น่ะคอยที่จะตัดสินคอยที่จะทำให้คนอื่นเหมือนกับ เรียกร้องความสนใจตลอดเวลา นะคะเออโหยหาความรักตลอดเวลา นะเป็นเป็นกรรมที่แบบคือทำตัวเจ้าชู้ไปวันๆหนึ่งทำตัวสนุกสนานไปวันๆหนึ่งนะคะแล้วสุดท้ายแล้วคือเหมือนกับว่าจะต้องต่อสู้อ่ะเหมือนจะต้องเป็นกลุ่มคนที่จะต้องต้องต่อสู้กับอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตัวเองไบโพล่านะคะคนบุคลิกสองขั้วคนที่แบบต้องการเอาชนะ นะถ้าชนะไม่ได้ก็คือดาวอารมณ์ดิ่งดาวอารมณ์ที่แบบถ้าแบบอยู่คนเดียวบ่อยๆนะคะหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จบ่อยๆเนี่ยถึงขนาดที่แบบว่า เออ เลือกที่จะจบชีวิตได้เลยนะ พลังงานคนคนนี้นะ พลังงานคนไบโพล่านะคะ พลังงานคนที่เนี่ย ดูสิเจ็บปวดมาเยอะนะ ผิดหวังมาแยะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดีนะที่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คอยที่จะเหมือนทำให้เขาเนี่ย เรียกว่าปล่อยวางขึ้นมาได้อะนะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเชื่อในคำทำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ก็เลยที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะ แต่เชื่อว่ามันมี The Emperor เนี่ย พลังงาน The Emperor คนเอาแต่ใจตัวเองนะ คนที่เหมือนกับต้องการมองหาความสุขอะนะคะ ต้องการคาดหวังความสุขความสำเร็จ ต้องการเจอคนที่ชอบคนที่ใช่ คนที่เหมือนกับยอมให้เขาทุกอย่างอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอาจจะหาไม่เจอนะ ถ้าไม่เปลี่ยนนิสัยอะ ถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าไม่เปลี่ยนในเรื่องของการกระทำที่ชอบ gaslighting คนอื่นเขาเนี่ยนะคะ ไม่มีใครอยู่ได้นานอะ มันเป็นพลังงานของคนที่ชอบเอาชนะคนอื่นนะคะ เออ ใช้วิบากกรรม กรรมรักสามเศร้า กรรมเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์แย่งชิงคนอื่นเข้ามา กรรมเกี่ยวกับการเป็นเด็ก เด็กป๋าเด็กเสียนะคะ ไปแล้วกันเนาะนะคะ จนกว่าจะหมดวาระกรรมนั่นแหละนะคะ ทุกข์ทรมานต่อไปนะคะ แล้วก็มา gaslighting คนอื่นเขาชีวิตก็ไม่มีความสุขแหละนะ มัน มันน่าสมเพชเวทนานะคะ ดูแล้วก็เหมือนกับหดหู่เนาะนะคะ ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ ช่วยไม่ได้จริงๆ นะก็ต้องปล่อยไปนะ ศัตรูของคุณเนี่ยนะ เขามีปมจริงๆนะ ปมที่น่าสงสารมากเลยนะคะ เออ เราจะไปให้กำลังใจ เราจะไปให้ความรักเขาได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อเขายังไม่รักตัวเขาเองเลย เขาไม่ ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเลยนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ